สวัสดีครับผมโก้เยาวราชนะครับ วันนี้นั่ง วันพระนะครับก็นั่งจัดกุมารมาสวดมนต์นะครับ จะมาเล่า ประสบการณ์พิเศษให้ฟังครับ กุมารสี่องค์นี้นะครับ ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ คือว่าผมมีประสบการณ์กับกุมารสี่องค์นี้นะครับคือว่าผม ได้รับกุมาร โดยไม่คาดฝันนะเรื่องนี้คือเรื่องมีอยู่ว่าเมื่อประมาณปี 2560 กว่านะฮะ ผมได้ไปร่วม ทำบุญ ปักเสาเอก ร้านเพื่อนผมนะฮะเขาตั้งเสาเอกจะเปิดร้านเนี่ย แล้วก็ทำพิธี โดยมีอาจารย์ออสว่าสายใหม่ฮะมาลงเสาเอกให้ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะปี60 66 5960เนี่ยฮะ แล้วผมก็ตอนเย็นเขาก็มีโต๊ะจีนเลี้ยงฉลองผมก็นั่ง กินโต๊ะจีนกับเขานะ แล้วผมก็ คุยกันไปคุยมาก็มีพี่คนหนึ่งฮะก็เป็นพี่ของ ที่เป็นเพื่อนของเพื่อนฮะ ก็ทักกับผมว่า ก็เรียกผมนะโก้ พี่มีกุมารทองจะให้เอาไหม ผมก็ งงๆครับผมบอกว่าถ้าเป็นกุมารวัดอื่นผมไม่ค่อยอยากได้ครับผมอยากได้กุมารวัดสามง่ามนครปฐม พี่มีหรือเปล่าครับใช่ใช่พี่ไปเช่ามาจากวัด ในใจผมก็นึกนะครับก็คงเป็นรุ่นใหม่ๆอะไรเงี้ยว่าคงแบบว่า รุ่นที่แบบว่าออกจากวัดอะไรเงี้ยคงแบบ ก็เลยรับปากว่างั้นผมรับครับ แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอาไปหมดเลยนะขับรถมาเอาที่บ้านพี่เดี๋ยวพี่ บอกทางให้เดี๋ยวโทรศัพท์มาบอกทางให้บ้านอยู่ประมาณประชานิเวศนะฮะ ก็ไกลเหมือนกันนะผม ก็ไม่คิดว่ามันจะได้กุมารนะผมก็คิดว่าเขาพูดเล่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็กินกันแล้วก็กลับบ้านมาครับ ตกกลางคืนนะครับ ผมก็ นอนฝัน ผมก็ยังไม่รู้นะฮะตอนนั้นว่าผมจะได้กุมารกี่องค์ฮะ คือว่าผมก็ นอนฝันว่ามีเด็กหัวจุก เข้ามาบอกว่าพ่อพ่อหนูขอมาอยู่ด้วยนะ หนูหัวจุกจุก เราก็งงนะฮะเราก็บอกมาอยู่ด้วยก็ดีนะอะไรเงี้ยเราก็คิดว่ามันเป็นรุ่นใหม่ๆนะหรือว่าแบบว่าคงแบบ คง เป็นรุ่นที่ออกจากวัดใหม่ๆจากหลวงปู่แย้มอะไรเงี้ยที่ผมมีอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็ผมก็อีกวันหนึ่งผมก็ ไปหา ผมก็สะดุ้งตื่นนะผมก็ตกใจเฮ้ยมาอยู่ด้วยเหรออะไรเงี้ยเป็นเด็กหัวจุกๆแล้วผมก็ไปตามที่เขานัดครับก็โทรบอกทางครับเข้าไป ก็ได้ อ่ะแล้วก็ให้ผมให้ของเล่นกุมารทองพวก เครื่องบินบังคับพวกรถวิทยุบังคับอะไรเงี้ย ถ้าเป็นมูลค่าก็หลายหมื่นบาทนะฮะผมก็เอาไปแจกเด็กๆฮะ รถบังคับเครื่องบินบังคับอะไรเงี้ยผมได้มาผมก็ไปแจกเด็กๆเขาให้ผมมาหมดเลยฮะ แล้วก็ให้กุมารสี่องค์นี้ฮะ เนี่ยจุกหน้าแล้วก็เนี่ย ผมดีใจมากเลยครับเพราะว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่แบบว่า limited edition สร้างน้อย อันนี้กระจกหน้าสร้างปี 2551 อันนี้ก็สร้างไม่เยอะครับรูปแบบนี้ ก็มาอยู่กับผมนะผมก็ มาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าประสบการณ์กุมารทองนะครับว่าบางที เขาเลือก ที่จะมาอยู่ครับกับคนที่เขาศรัทธาอะไรเงี้ยบางทีก็ มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์นะก็ไม่ต้องเสียตังค์เช่านะครับผมก็ได้มาบูชา4องค์นี้ครับฟรีๆครับแถมได้ของเล่นมาแจกเด็กๆตอนปีใหม่ครับสงกรานต์ผมก็เอาไปแจกครับไปแจกจนหมดแหละครับ แต่ก่อนจะแจกของเล่นนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับยังไงก็ต้องจุดธูปบอกกล่าวกุมารทองก่อนนะครับว่าจะเอาของเล่นไปแจกเด็กๆอะไรเงี้ยครับเพราะเด็กเขาหวงของ ถ้าเราเอาไปแจกโดยพลการเนี่ยเราจะต้อง บอกเขาก่อนว่าเดี๋ยวพ่อไปแจกเด็กๆนะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีโชคมีลาภนะพ่อจะซื้อให้ใหม่อะไรประมาณนี้ครับ ก็เรื่องเล่าก็มีอยู่แค่นี้แหละครับถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็ ถ้าอยากดูย้อนหลังก็ไปดูที่ YouTube ผมแปะไว้หน้า TikTok นะครับหรือก็ TikTok ย้อนหลังผมนะครับ สวัสดีครับ